เอาละครับภารกิจของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ลงพื้นที่ติดตามการช่วยเหลือประชาชนและประชุมการบริหารจัดการน้ำพื้นที่ภาคกลางจังหวัดชัยนาทและจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอ่าก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำนะครับคุณชัยนันท์เนาะ นะครับแล้วก็คือน้ำเหนือมันลงมาเรื่อยๆแล้วก็ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็เป็นภารกิจสำคัญของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะวันนี้ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านก็จะลงไป พื้นที่นะติดตามการช่วยเหลือประชาชนและการประชุมเรื่องการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคกลางเดี๋ยววันนี้นะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบ สิบนาทีท่านจะไปประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและแผนบรรเทาทุกขภัยลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะที่ห้องประชุมสำนักชลประทานที่ สิบสอง เขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทด้วยหลังจากนั้นค่ะในช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะพบปะให้กำลังใจประชาชนที่อบต.ชีน้ำชีน้ำร้ายนะคะที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ